สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันนะคะ อีกครั้ง วันนี้เราทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 3 ค่ะ หน้าที่ 3 นะคะ ถ้าใครเจอแล้ว เรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะ คำสั่งจงเติมเครื่องหมายเท่ากับ และเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ให้เด็กๆดูรูปภาพสองฝั่ง แล้วเด็กๆก็นำมาเปรียบเทียบกันว่าฝั่งไหนเยอะหรือฝั่งไหนน้อย ให้เด็กๆใส่เครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับ เรามานับพร้อมกันเลยค่ะ รูปที่ 1 1 2 3 4 5 6 ฝั่งนี้มี 6 เล่มให้เด็กๆเขียนเลข 6 ไว้ก่อนนะคะ เพื่อเด็กจะได้ไม่ลืมค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 ฝั่งนี้มี 7 ให้เด็กๆเขียนเลข 7 ไว้มุมเลยค่ะ เด็กๆก็มาดูว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งเท่ากันหรือเปล่าคะ ไม่เท่ากัน ฝั่งขวามีเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเขียนเครื่องหมายไม่เท่ากันค่ะ เด็กๆขีดเลยค่ะ เส้นตรงเส้นที่ 1 เส้นตรงเส้นที่ 2 แล้วเด็กๆขีดเส้นตรงเส้นที่ 3 เฉียงเฉียงลงมาตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะทำรูปที่ 2 หนังสือพิมพ์นะคะ รูปหนังสือพิมพ์มีกี่ฉบับนะ เรามานับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ฝั่งนี้มี 8 นะคะ เด็กๆเขียนเลข 8 เลยค่ะ ไปฝั่งขวามือ 1 2 3 4 5 6 7 ฝั่งนี้มี 7 นะคะ เขียนเลข 7 เลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่า 8 กับ 7 เท่ากันหรือเปล่าคะ ไม่เท่ากันเลยนะคะ 8 จะมากกว่า 7 เพราะฉะนั้นให้เด็กๆใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับค่ะ ขีดเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 แล้วก็เส้นที่ 3 ตรงกลางเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกับที่เราทำไปเมื่อสักครู่นะคะ ตรงนี้เด็กๆหนังสือ ให้เด็กๆนับหนังสือเลยค่ะ เติมเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับเหมือนเดิมเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ให้เด็กๆเขียนเลข 9 ไว้ก่อนนะคะ เผื่อเด็กๆจะได้ไม่ลืม เลข 9 ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 ฝั่งนี้มี 6 ค่ะ เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันนะคะ 9 กับ 6 9 มากกว่า 6 เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราต้องใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับ 9 ไม่เท่ากับ 6 นะคะ ขีดเส้นตรงเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆนับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 ฝั่งนี้มี 6 ค่ะ เขียนเลข 6 นะคะ ดูขวามือค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ฝั่งนี้มี 8 ค่ะ ให้เด็กๆใส่เลข 8 ไปนะคะ 6 กับ 8 เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับ 6 ไม่เท่ากับ 8 นะคะ ต่อไปค่ะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ค่ะ 12 มี 1 กับ 2 1 2 ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8ฝั่งนี้มี 8 เขียนเลข 8 ไว้ก่อนค่ะ เด็กๆดูสิคะ 12 กับ 8 เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับ 12 ไม่เท่ากับ 8 นะคะ ค่ะ เด็กๆเสร็จแล้วตรงนี้ให้เด็กๆไปทำอีกหน้าหนึ่งนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เด็กๆจงคัดและอ่าน วันนี้เราจะมาเริ่มเขียนเลขไทยค่ะ เราจะเขียนเลขหนึ่งไทยนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะเขียนเป็นแล้วไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เลขหนึ่งไทยให้เด็กๆม้วนหัวนะคะ ม้วนหัวกลมๆแบบนี้ก่อน แล้วเด็กๆก็โค้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เลขหนึ่งไทยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูสัก2ตัวนะคะ แล้วเด็กๆโค้งแบบนี้ค่ะ พอเด็กๆได้เลขหนึ่งไทยเสร็จแล้วให้เด็กๆมาเขียน 1 เป็นตัวหนังสือ หอนออึงอหนึ่งไม้เอก 1 ให้เด็กๆเขียนหอหีบเลยค่ะ หอ นอ อึ งอ หนึ่งไม้เอก 1 เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆคัดจนเสร็จเลยนะคะ ต่อไปค่ะ คำสั่งตัวต่อไปเขาให้เด็กๆจงวงกลมตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดนะคะ อันนี้เทอมหนึ่งเราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆดู แต่ละแถวตรงนี้ที่คุณครูให้มานะคะ ตัวไหนมีค่ามากที่สุดให้เด็กๆวงกลมตัวนั้นค่ะ ดูแถวที่1นะคะ มี 5 6 8 และก็ 7 ตัวไหนมากที่สุดคะ เด็กๆอาจต้องตอบคุณครูดูสิคะ เลข 8 มากที่สุดถูกต้องค่ะ เลข 8 เพราะฉะนั้นให้เด็กๆวงกลมเลข 8 ต่อไปบรรทัดที่2นะคะ 4 9 3 2 เลขที่มากที่สุดก็คือเลข 9 ถูกต้องค่ะ เพราะเลข 9 มาหลังสุดเลย ต่อไปค่ะบรรทัดที่3นะคะ 6 7 9 2 เลขที่เยอะที่สุดก็คือเลข 9 ค่ะ ต่อไปค่ะ บรรทัดที่4นะคะ 0 1 3 2 เลขที่มีค่ามากที่สุดตรงนี้คือเลข 3 ถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไป เลข 10 15 16 14 ตัวเลขที่มีค่ามากที่สุดคือเลข 16 เก่งมากค่ะ เด็กๆวงกลมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สัปดาห์นี้ การบ้านของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ